วันนี้จะคุยเกี่ยวกับคำที่ใช้เรียกขานพระภิกษุสงฆ์ การเรียกขานพระภิกษุสงฆ์อยู่ที่เจตจำนงผู้เรียกขานหากสนิทสนมมานมนานจะเรียกขานเหมือนญาติได้ไม่เป็นไร เรียกหลวงพ่อหลวงปู่หรือหลวงตาเรียกหลวงน้าหลวงอาหลวงลุงได้ หากจะเรียกหลวงพี่ดูที่วัยถ้าแม้นแก่เกินไปก็ไม่ควร การเรียกขานพระภิกษุสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ต้องตระหนักตรองตึกนึกคิดหวน เป็นพระครูหรือเจ้าคุณครุ่นใคร่ครวญหากรีบด่วนเรียกผิดไปไม่เข้าที คำที่ใช้เรียกขานพระภิกษุสงฆ์นั้นมีอยู่หลายคำด้วยกันคำแรกคือคำว่าพระคุณเจ้า ใช้เรียกสมเด็จพระราชาคณะและรองสมเด็จพระราชาคณะหรือชั้นพรหม และคำนี้ยังใช้เรียกพระภิกษุสงฆ์ที่เคารพนับถือทั่วไปได้ด้วยถือว่าเป็นสรรพนามบุรุษที่สอง คำถัดไปคือคำว่าพระคุณท่านใช้เรียก พระราชาคณะตั้งแต่ชั้นธรรมลงมาถึงชั้นสามัญจากชั้นธรรมก็ลงมาสู่ชั้นเทพชั้นเทพชั้นราช แล้วก็ ลงไปสู่ชั้นสามัญ คำนี้ยังใช้เรียกพระภิกษุสงฆ์ที่เคารพนับถือทั่วไปได้เช่นเดียวกับคำว่าพระคุณเจ้า คำถัดไปคือคำว่าท่านใช้เรียกพระภิกษุสงฆ์ที่ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผู้ที่เรียกขาน จะเป็นที่รู้จักก็ดีหรือไม่รู้จักก็ดีคำถัดไปคือคำว่าพระมหาใช้เรียกพระที่สอบไล่ได้ปริญญาธรรม3ประโยคถึง9ประโยค คำถัดไปคือคำว่าพระครูหรือท่านพระครู ตั้งแต่พระครูสัญญาบัตรชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกชั้นพิเศษแล้วก็ชั้นพระครูประทวนก็ดีพระครูฐานานุกรมก็ดีอันนี้เราจะใช้คำนำหน้านามว่าพระครูหรือท่านพระครู คำถัดไปคือคำว่าเจ้าคุณเจ้าคุณนี้ใช้เรียกพระราชาคณะตั้งแต่ชั้นสามัญจนกระทั่งถึงชั้นพรหม คำถัดไปคือเจ้าประคุณ เจ้าประคุณนี้ใช้เรียก สมเด็จพระราชาคณะ และคำว่า เจ้าพระคุณใช้เรียกสมเด็จพระสังฆราช นอกจากนี้ยังมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าพระเดชพระคุณคำว่าพระเดชพระคุณนี้ถือเป็นคำนำหน้าสมณศักดิ์พระราชาคณะ และสมเด็จพระราชาคณะ กล่าวคือ เช่น พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระพิมลธรรม พระเดชพระคุณเจ้าประคุณ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเป็นต้น การเรียกขานพระภิกษุสงฆ์นี้หากว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปทั้งที่รู้จักก็ดีหรือไม่รู้จักก็ดี หากจะยึดตามหลักวัฒนธรรมไทยของเราก็สามารถเรียก เป็นหลวงพี่ก็ได้หลวงพ่อหลวงปู่หลวงน้าหลวงอาหลวงลุงอะไรทำนองนี้ได้ทั้งสิ้น หากว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีความรอบรู้พอสมควรเป็นที่รู้จักกันดี ก็สามารถใช้คำว่าพระอาจารย์เป็นการเรียกขาน พระภิกษุสงฆ์องค์นั้นได้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอพูดคุยเกี่ยวกับคำที่ใช้เรียกขานพระภิกษุสงฆ์ไว้เพียงแค่นี้ ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจบึงจังหวัดราชบุรี